ประวัติคนอีสาน กลุ่มไทยลาว หรือทั่วไปเรียกว่าชาวอีสานที่เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด มีประชากรมากที่สุดในอีสาน ซึ่งชาวภาคกลาง มักจะเรียกชนกลุ่มนี้ว่าลาวเพราะว่า มีภาษาพูดเป็นภาษาเดียวกับคนลาวในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สปป.ลาว แต่ความจริงแล้วเป็นภาษาไทยสาขาหนึ่ง ซึ่งมีวัฒนธรรมเหนือกว่ากลุ่มอื่นๆ เป็นกลุ่มที่สืบทอดวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงแต่โบราณร่วมกับไทยเวียง หรือชาวเวียงจันทร์ มีตัวอักษรของตนเองใช้มาแต่สมัยอยุธยาเป็นอย่างน้อย และอาจจะร่วมสมัยสุโขทัย ตัวอักษรที่ใช้มีสองแบบ คือ อักษรไทยน้อย และอักษรไทยธรรม ภาษาอีสาน เป็นภาษาถิ่นที่ใช้กันแพร่หลายในพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือของไทย คำศัพท์อีสานเป็นภาษาไทยที่มีคำศัพท์ และสำเนียงคล้ายกับภาษาลาว ผสมผสานทางวัฒนธรรมจนกลายเป็นภาษาไทยถิ่นอีสาน แบ่งออกเป็นหลายสำเนียงตามพื้นที่จังหวัดต่างๆ บ้าน เอกลักษณ์ของเรือนไทยภาคอีสาน ไม่นิยมทำหน้าต่างทางด้านหลังตัวเรือน ถ้าจะทำจะเจาะเป็นช่องเล็กๆ พอให้ยื่นศีรษะออกไปได้เท่านั้น ไม่นิยมต่อยอดป้านลมให้สูงขึ้นไปเหมือนเรือนของชาวไทยล้านนาที่เรียกว่ากาแล ไม่นิยมตั้งเสาเรือนบนตอหม้อ เหมือนเรือนของชาวไทยมุสลิมทางภาคใต้ ด้วยเหตุ อาชีพ การทำมาหากิน หรือการประกอบอาชีพนั้น คนอีสานมีความรู้ความสามารถในด้านการเกษตรกรรม ทำนาปลูกข้าวเป็นหลัก ทำไร่เป็นรอง ไร่สวนที่ทำก็เช่น การปลูกปอ ปลูกมันสำปะหลัง ข้าวโพด ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วลิสง เลี้ยงสัตว์ เช่น วัว ควาย หมู ไก่ เป็ด ส่วนใหญ่ทำเพื่อพออยู่พอกินตลอดปี เหลือก็นำไปขาย หรือแลกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เช่น ข้าว การแต่งกาย ลักษณะการแต่งกาย ผู้ชาย ส่วนใหญ่นิยมสวมเสื้อแขนสั้นสีเข้มๆที่เราเรียกว่าม่อห่อมสวมกางเกงสีเดียวกับเสื้อจรดเข่า นิยมใช้ผ้าคาดเอวด้วยผ้าขาวม้า ผู้หญิง การแต่งกายส่วนใหญ่นิยมสวมใส่ผ้าซิ่นแบบทอทั้งตัว สวมเสื้อคอเปิดเล่นสีสัน ห่มผ้าสบายเฉียง สวมเครื่องประดับตามข้อมือ ข้อเท้า และคอ เครื่องดนตรี ดนตรีพื้นบ้านอีสาน ซึ่งประกอบด้วย เครื่องดีด สี ตี เป่า ซึ่งสามารถจำแนกได้ดังนี้ เครื่องดีด ได้แก่ พิณ ไหซอง เครื่องสี ได้แก่ ซออีสาน เครื่องตี ได้แก่ โปงลาง กลองหาม เครื่องเป่า ได้แก่ แคน โหวด ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นการทำบุญประจำปีทุกปี ในช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงก่อนฤดูการทำนา เป็นพิธีขอฝนจากพญาแถนให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ประเพณีผีตาโขนมีการจัดทำพิธี2 วัน คือ วันแรก วันโฮม ขบวนผีตาโขนจะแห่ ความเชื่อเรื่องเทพเจ้า ความเชื่อในเรื่องเทพ จะทำให้เชื่อหมอดู นางทรง กฤษณะ การคลำ เป็นต้นหนึ่ง หมอดู คือ ผู้ที่มีความสามารถในการทำนายทายชีวิต อนาคต และเล่าเรื่องถึงเรื่องราวในอดีตได้ การศึกษาโหราศาสตร์ และสามารถในการถ่ายทอด ให้ผู้อื่นเกิดความเชื่อถือ หมอดูจะมีมากมายหลายประเภท อาทิลบหมอดูไพ่ จะใช้ไพ่เป็นตัวทำนายลบหมอดูลายมือ จะใช้ลายมือของผู้มาดูเป็นตัวทำนายลบหมอดูโหราศาสตร์ จะทำนายจากการคำนวณ วัน เดือน ปี เกิดลบหมอดูนั่งทรง จะทำนายด้วยการติดต่อกับของรักษาลบหมอดูลักษณะคน จะทำนายจากลักษณะ ชาย หญิง